ไปชี้ตัวนี้อย่างเดียว
อืม
ไม่ยกมือไปไหนแล้วดึงอยู่อย่างนั้นเลยผมว่า
เออ
มั่นใจ
จ้ะ
เขาเขามั่นใจผมก็ปิด
ว่าตัวนี้ถูก
ครับเพราะว่าตัวนี้ถูก
อ่า ไหว้หลวงปู่ครับหนูมีเซ็นส์นะครับ
ลงปูก่อน
เอ็นฟิลมีเซ็นส์อ๋อเตรียมร้อยไปด้วยเลยเอ้า
เอาเดินไป
นะ มาไหว้หลวงปู่
ไปไหว้ ตั้งเอ็มร้อยก่อนเร็วยกมือไหว้ก่อนวางไว้ก่อน
เห็นเห็นว่า วางไว้ก่อนโอ้
เอาวางไว้ดีๆนั่นแหละเอากราบลง
อ่ะกราบด้วย หลวงหลวงปู่เรือสุวรรณหงส์ด้วยอ้าว
สามครั้งนะ เออ
เออหมด
สามครั้งนะครับอีก
สามครั้งอ่ะหนูสามครั้งอ่ะอีกสอง
อีกอีก อีกอีกสองครั้งเอา
องเก่งลุด
มันเจงหลุดโอ้
เฮ้ย อุ้ยหนอทำบาปสิ
ถูกเลขบอกเอาอีกหนึ่งครั้ง
ป่าหนองหลวงนะคะ
ครับยกมือขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อีกเออครบแล้ว
หนอง
ยกมือ
สาธุสาธุเอาบอกหลวงปู่ด้วยขอเลขหลวงปู่เปิดฝา หลวงปู่หน่อย
หลวงปู่ขอเลขหน่อย พูดสิ พูดสิ
เฮ้ยเปิดได้จริงก็เลย
โอ้โหเก่งเว้ย
โอ้เก่งนะเลย
เก่งมากเลย
ถูกเลขมั้งเลขอะไรนะ
งวดก่อนเปิดไม่ได้
อ่ะ
ให้ยาย
ให้ยายดู
ให้ยายดูสิ อ่ะถวายนั่นน่ะตั้งบนโต๊ะเลยกันเลย
ฝ่ายหลวงปู่ครับ
ถวายหลวงปู่
ของคุณลุงถือ คุณตาถือ
มีตัวไหน
สาธุนี่เอ็นฟิล
หกสี่ห้า
ศูนย์บ่
ไม่หกสี่ห้าเนาะ
หก
หกสี่ห้าบ่
หก กราบอีก
สี่ห้า
ครับ เอา
แล้วข้างบนนะครับ
ไหน
ลุกมาก่อนนะ
ลงมาก่อนแล้ววันว่ายังไงหนู
ถอยมาก่อนนะ
ถอยไหว้ก่อน
ไหนเลขที่เขียนให้ตา เขียนแล้วบ่เลขอะไรหกสี่ห้าบ่
ไอ้ฝาหกสี่ห้า
ฝา
หกสี่ห้าบ่
ฝา ขับไปร้อยเมื่อกี้หกสี่ห้า
ฟ้าหก
ขอเลขหน่อย
ขอลงปูว่าไง
ยกมือขอเลขน้องตา
โคสิ
อายกอ่ะยกมือไหว้
ยกมือไหว้ประนมบอกหลวงตา
เร็วเร็วเดี๋ยวเก่งแล้ว เร็ว เร็วด้วยแต่มันทำแล้วเอายกมือ
ว่าว่าเลย นี่บ้านเราต้อง
หกสี่ห้าเนี่ยหกสี่ห้าเลข
รู้นะงูนะ
หลวงตามีเยอะมากเลยนะ
หันหน้าไปนู่นมานี่คะ
เออหันหน้าไปหายาย
หลวงตามีเยอะมากเลยห
เอัอ
นหน้ามาหายายหน่อยสิ
เออเอาเต็ม
หันตาอ่ะ
เออเต็มทำไมไม่หันไป
อ่ะเป็น เปิดฝาเครื่องดื่มได้หกสี่ห้าเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับ
จริงๆให้เด็กมันถือเนาะ
อ๋อมันมองไม่เห็น
เอาเอาเอาก็ถือถืออย่างนี้
อ่ะ
นี่ทำอย่างนี้เดี๋ยวให้ยาย
เดี๋ยวถาม เดี๋ยวเดี๋ยวถามตาเลยก็ได้มันมองไม่เห็นละหกสี่ห้าเขียนละ
เออ
หกสี่อืมหกสี่ห้า
ถูกไหมล่ะ เลขถูกไหม
เลขถูกไหม
อ่ะ
ออกตัวไหนเลข
ออกไหมออกไหม
ไหน
ออกตัวไหนเลข
ฝาหลวงปู่หกสี่ห้าใช่ไหมฝาเลขฝา
เลขออกตัวไหน ออกไหม
มาไปดมเอง
ออกไหมออกไหม
เด็กเนาะ
ออกไหม
ออกไหมล่ะ
ตัวไหนออก ออก
ออกเอ๊ะออกชาแท้
ออก
อืมออกตัวไหน
เปล่า
ตัวนี้ใช่ไหมหกสี่ห้า
เออกี่จะเธอเคยเดิน
เออโชว์ติดไอ้เคยนะ
โชว์
ตัวเลข
อืมพอแล้ว
หอม
อ่ะเดี๋ยวจะถามคุณลุงเป็นยังไงบ้างลุง หนูเขา
ไว้ตรงนั้นไว้ตรงนี้ก่อน
อืม เขาเขาเขียนเลขให้อีกแล้วเขาทำยังไง
ครับ คือ หวยออกประมาณได้สามวันพอดี ยายแกพาหลานไปเล่นที่สวนนะ
ครับ
ก็เลย หลานคนนี้ก็ติดผมเลยแกก็ขึ้นไปเล่นในในครัวที่พี่พันเคยไป
โอ
นั่งนะ
้
ผมก็นั่งอยู่ธรรมดาเลยผมไม่ได้ทำอะไรแก หลานนะ แกก็บอกว่าตา เดี๋ยวเอ็นพิวจะเขียนเลขให้ตาอีกเออเขียนให้ถูกเด้อตาก็พูดอย่างนี้เขาก็หยิบปากกาของเขาตัวเองไปเขียนกระดาษในหลังนี่ นี่เขาเขียน
โอ้เขียนไว้ตัวนี้เลย
ครับสามเออสองประตูอ่ะ
ในรังในรังเลย
ห้าสี่ศูนย์กับสามสองสองสาม
อ่าสามสอง
ทำไมเขียนเลขสวยจังเขียนได้เนาะเนาะ
สามสองแบบนี้นะคะเนี่ยสาม
สามสองด้วยบ่
สามสองแนวนี้
ใช่
สาม
เนาะ
เนี่ยแนวนี้สามสอง
สอง
อันนี้เขาเขียนเลยลายมือเขาเลยใช่ไหมนี่
ครับผม
สาม
ฉีกลังมาเลยบ่นี่
ครับ
โอ้ฉีกลัง
เขียนในลังพอดี
เขียน
เขียนเองเลย
ผมฉีกเขียนเอง
ฉีกมาโอ้ลงทุนฉีกลังมาเนาะ
ครับ กำลังอยู่ในในสวนนั่นแหละเออลัง
อ๋อ
ใช้อุปกรณ์ เออในสวนเนาะครับเขาเขียนเอง
อืม
หันมาทางนี้หน่อยลุง
หก
อืม
ห้าสี่ศูนย์
ครับ
กับอะไรนะ
สามสอง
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 มีมีคน เห็นเหมือนกันเลยครับว่าเอ๊ะมันน่าจะมาออกล่างนะสามสองว่าเอ็นพีเขียนให้นะสามสอง
อืม สามสอง
แต่แต่บนนะน่าจะมีศูนย์
อืม
น่าจะมีศูนย์สี่ศูนย์น่าจะน่าจะออกบนนะตาม
งวดที่
อืม
ที่ผม วิเคราะห์ดูตามเด็กเขาเขียนนะ
จ้ะ
ครับ
วันนี้
อันนี้งวดวันที่
เอองวดจะถึงนี้แหละอ่า
วันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเอาลงก็ได้ค่ะลุง
ครับ ครับ
อ๋อ
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
เขาถูกตลอดเนาะลุง
นะคะ
ครับ
งวดงวดแต่งวดที่ผ่านมา เขาเขาให้ต่องวด วันที่หนึ่ง หรือสิบหก
งวดที่ผ่านมาก็มันออกเจ็ดสองสองครั้งเนาะ
เขาให้สองศูนย์
สองครั้งอ๋อ
สองครั้งเขาก็ไปชี้ตัวเดิมอะที่ที่เขาเขาเขียนนะผมก็เลยเอ๊ะมันจะออกบ่มันมันออกสองครั้งแล้วนะ
แกออกตัวเก่า
เขา
เออมันออกครั้งหนึ่งแล้วสองเจ็ดสองใช่ไหม
ไปเคลียร์ตัวเดิมกันบ่
แล้วมันมันยังอยู่ไอ้เจ็ดสองเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่ามันเป็นเลขหาบเนาะ
อืม อืม
ผมวิเคราะห์ดูเอ๊ะมันจะออกหรือเปล่า
มันจะออกตัวเก่า
ผมก็เลยลงไปสี่สิบบาทมันก็ออกเจ็ดสองเหมือนเดิมอีกอันนี้มันไปชี้มันมันออกอันนี้แหละอีกนี่นี่ร้าน
อื ม อืม
เอ๊ะมันจะออกบ่ผมก็เถียงกับร้านนะมันจะออกไหมล่ะมันมันออกไปแล้วอ่ะเจ็ดสอง
ชี้ใกล้วันหวยออกใช่ไหม
เออวันจะออก
เราก็ตามไม่ทัน
ไปชี้เจ็ดสองอีก
ครับ
เนาะ
อืม
ไปชี้เจ็ดสองอีก
อืม
มันชี้ออกตาออกอันนี้เลยอีกเขาว่า
เขาบอกงี้นะ
ครับไปชี้ที่เขาเขียนไว้ในกระดานในในกระท่อมอ่ะ
ไปเขียนมาเจ็ดสองอีก
มันมันออกสองงวดติดกันนั่นเอง
ครับ สองงวดติดกันอ่ะตอนที่สองเจ็ดสองสามตัวตรงใช่ไหมงวดก่อนแล้วก็เจ็ดสองตามลังมาอีกก็เขาเขียนสองเจ็ดสองมันเนาะมันก็ออกสองครั้งเนาะ
ครับ
คือว่า เขาแม่นมากอ่ะเนาะเขาไปชี้อีกผมก็เลยที่จริงผมไม่ซื้อนะเพราะว่าเลขมันออกไปแล้วเจ็ดสองอ่ะเนาะไม่
จ้ะ
ก็เลยก็เลยถูกเจ็ดสองด้วยอีก
ได้ซื้ออีก ครับงวดที่ผ่านมาเลขเก่าที่ที่เขาเขียนให้เลย
ซื้อเลขเก่า
ค่ะ
ก็ได้อีก
ครับได้อีกสี่สิบบาท
งวดนั้นก็สองเจ็ดสองสามตัวแล้ว
อ๋อ
อ่านั้นสามตัวเจ็ดสองของ
ก็มาได้เจ็ดสองสองตัวอีก
สองตัวอีก
ของร้านละอีกที่เขาเขียน
สองงวดติดเลย
สองงวดติด
คุณคุณลุงก็ได้อีกเนาะ
อันนี้มันมันมันไปประกบสองสามอีกเพราะว่าเขาเขียนให้สี่ตัวใช่ไหม
อืม
สองเจ็ดสองสาม
อืม
แล้วพอเขาไปเขียนในกระดาษลังนี่มันจะมีเห็นไหม
ยาคิว
สามสองสองสาม
ครับ
ค่ะ
ไม่แน่มันจะอาจจะมาสองกับสาม
ยาพี่
ใช่
มันก็ไม่แน่นะ
คิว
ตามผมวิเคราะห์ดูนะ
อืม เขียนหลังเนาะ
อืม
ครับ
อืม
นี่ลายมือเขานี่เขาก็เขียน
อื ม
แล้ว
อย่างนี้เลยหลาน
วาดดอกไม้เลย
แล้วตองงวดเขาให้สองศูนย์กับสองห้าศูนย์เนาะ
ครับ
ผิดไปแต้มหนึ่ง
ครับผิดไปแต้มหนึ่ง
ไม่งั้นก็บนล่าง
ครับ
อืมครับ
แต่งวดนี้บนเนี่ยผมว่าวิเคราะห์นะมันน่าจะมาตัวนี้บนถ้าล่างมันไม่แน่มันจะออก สามสอง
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 สามสองสองสามอ่ะนะ
ดอกไหน
คนเขาอยู่ในนั้นด้วยเขาก็ว่ามันน่าจะมาล่างอ่ะเขาว่า
ไปเยี่ยว
เดี๋ยวนี้คนตามเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
ตามร้าน
เยี่ยว
มีเซนส์เนี่ย
มีเซนส์
เยี่ยว
ก็มันยังเหลือสองสามเอเลขท้ายอ่ะท้ายสุดที่เขา
อืม อืม
อะไรแบบนี้
ให้สี่ตัวเนาะ
ครับ
มันยังอยู่
เยี่ยวอะไรแบบนี้
มันมาเขียนโป๊ะกับเลขที่เขาเขียนไว้งวดก่อนๆเลขมันยังอยู่ในสองสามอ่า
อันนี้ อืม ใช่ใช่เออเลขตัวเก่านั่น
ครับ
เออตัวเก่านั่นแหละเพราะว่าสองเจ็ดสองสามสี่ตัว
แหละ สองสามเออใช่ นี่
แล้วอืมเขียนให้อีก
เขาเขียนให้อีกนี่สามสองสองสาม
ครับ
แล้วไปจับลอตเตอรี่เก็บกันเลยไม่เป็นไรจ้ะ
อย่าไปโดนเรื่องตา
อืม
ไม่ได้โดน
ล้มเองนะเมื่อกี้เนี่ย
โยนไปโดนมา
อ่าโอเคไม่ อ่าแล้วเลข
เอ ง
ลมเอง
ออกไม่เลขเนี่ย สอง
บอกว่ามันย่ำเองแล้ว
ออกแล้ว
นี่อย่าไปเถียงกันใช่ไหมหก
อืมไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ย
<coughs> หก
น้ำหก
ใครว่าเลขนี้ออกชี้สิออกไหม ฮะหันหน้าไปนู้นนี่ หันหน้าไปหายาย นี่น่ะ
อืม
ออกไหม
เออเห็นว่างวดที่แล้วจับลอตเตอรี่
ไป
เดี๋ยวนั่น
ให้
ใช่
จับลอตเตอรี่ให้สองใบเอนดี้บ่
เดี๋ยวเจ็บ
ให้อินดี้
ถูกใช้หมดหรือยังเงิน
หมดแล้วค่ะ
ไหน
เย้
ไปครับไปจับลอตเตอรี่ให้
ไอ้
เลขไม่ชอบนะผมเห็นก็จับตรงนี้มันจะถูก
สามศูนย์น่ะนะ
พอมันออกมาเป๊ะ
จับให้อินดี้ถูกแต่ว่าจับให้ตากับหลานเนี่ยไม่ถูกโอ้ยยายตากับยาย
ผิด เออ ตาห้าหนึ่งยายสามหนึ่ง
เอนดี้
อินดี้สามศูนย์
ใน
สามศูนย์
น้องทางนี้สามศูนย์ถูกคนเดียว
ถูกคนเดียว
สองใบอื
ก็ดีใจมากเนาะ
ม
มันก็ดีใจเนาะไม่เคยถูกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เคย
ยาก
ได้
ถูกก็ดี
จะถูก
ถูก
ไม่เคย
ครับ
เหมือนกันนี่
อืมครับอ่ะก็เลขนี่แหละเลขอ่ะ
ครับ
ตาเหมือนถูกตา
สรุปแล้วก็เลขนี้แหละเนาะ
ตับถูกแหละเย่
อันนี้
โค้งสุด
กูตับเนี่ยตับที่
ดูดูชัดแล้วเนาะ
ครับ
ชัดชัดค่ะ
ใครดูไม่ออกบ้างผมว่าผม
แรกๆ
ตับ
ดูออกอ่ะ
ดูไม่ออกหรอก
เลย
ครับ
แรกๆดูไม่ออก
สามสองอ๋อ
เออทีนี้
สามสอง
ฉันอืม
พอ
สองสาม
ดูออกแล้ว
ตับ
พอมา
ที่
ดูอีกทีแล้ว
ตับอะไรเย่
ครับ
คุณตาบอก
อืม
งวดงวดที่ผ่านมามันออกสามศูนย์เนาะล่างเนาะ
ก็ ดูออก
อืม
แล้วสามมันน่าจะมาอีกประกบกับสอง
หนึ่งล่างที่ไหนที่ไหน
สามสอง
ครับ
ล่าง
ถ้าถูกอีกก็
ดีใจด้วยเนาะแล้วก็
ครับดีใจคือว่า
เห็นเราไปซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
เขามีซี
อืมอืม
มีซีด้วยคนนี้เนาะ
ครับ
ถ้าถ้าถูกอีกนะ
อะไรนะมีอะไรนะ
มันเป็น สามสามครั้งเนาะ
อืม
เด็กมีเส้นเนาะคนนี้เนาะ
อ๋อมีเซนส์
เด็กมี
มีเส้น
ยินว่ามีสี
เซนส์อืม เด็กมีเซนส์
สักสีมีเปล่า
อ๋อเขาไปทำมาเลยบ่นี้เลิกเลิกเรียน
เอ๊ะ ใช้ตูดเลย
แล้ว
มาเลย
ใช้ตูดเลยเย้
เมื่อเมื่อกี้ได้ไป
อืม
หยิบแล้ว
อันนี้ก็หยิบให้
อันนี้เด็กเนาะเราก็พูดตามภาษาเด็กเขายิบยังไงเรา
จ้ะ
เขาเขาก็ไม่รู้เรื่องเลขหรอก
เอาอย่างนั้นแหละ
เขา
ครับ
แต่เขาหยิบให้นะ
ไม่รู้เขาไม่รู้หรอกเขาจับ
ครับ
เด็ก
ให้
เขาจับลอตเตอรี่ให้
เหมือนที่จับให้อินดี้นั่นแหละ
อืม
ใช่ไปเลย
เขาก็จับให้แต่ว่าเลขอาจจะไม่ตรงกันก็ได้
ลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นค่ะลุ้น
นะ ไอ้คุณ
เขาไม่ได้เรื่องเยอะเขาเขาไป
เขาเขาบอกว่างี้นะ
ตัวไหนคะ
เขาบอกว่าไงนะ
อืม
แต่ผมไม่ชอบอะมันสู้อะไรตีเนียดกัน
อันนี้ถูกกับว่างี้บ่
นี่นี่แหละก็ว่าถูก
อันนี้ก็
เขาว่าถูก
นี่ให้ตานะ
ก็หยิบเอาอันนี้ใช่ไหม
ไปหยิบเอาอันนี้ อันนี้ถูก
นี่แหละเขาว่า
หยิบหยิบให้ตาตัวนี้
ตัวนี้แหละ
อืม
ใช่ไหม
เลขอะไรนะเลขท้ายอะไรนะ
ใบนี้แหละว่าถูก
เก้าหกห้าศูนย์ศูนย์หก
อ๋อ อ่าเก้า
อืม
โอ้โห
หกห้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หกอันนี้ถูกบ่เออมาบ่อยเท่ศูนย์ศูนย์หกนะ
ครับ เขาเขาเขาบอกว่า
เอาหกอาจจะ
อันนี้แหละถูกเขาว่าไอ้คนขายเขาว่า โอ้ย แน่นอนแหละอย่าไอ้